เขาเพนโด เหลืออีก3 วัน ฮาส พึ่งพาได้ไม่เคยหายหัว
ตัวอะไรวะนั่นนะ
ยักษ์บอกการ อสูรใต้โลกฉุนเฉียวเกลียวกราดตาบอดสนิท
แล้วเราต้องสู้ยังไง
ไม่ต้องสู้ ต้องหนี